ยอด
ไผยอด
ยอด
อ๋อ
ซื้อที่
สร้อยทองจ๋า มาดาม กิ๋นหญ้า กิ๋นหญ้า ดู <laughs> โอ้ คนก็แก่ หมาก็เฒ่า เนี่ยได้นะลูก เดี๋ยวออดเอาอัน วันนี้ขึ้นไปเอา บ่ฮู้ว่ามีไหนมีนี่ก่อ มันมีหลายตั๋วนะ เก้าอี้หวายแม่
อยู่ในมันเนาะ
เอามาไว้ปื๊นนี่ เวลาแม่จะใจ๊ แล้วก็วอล์กเกอร์มีหั้นตั๋ว เอามาเตรียมไว้เนี่ย แม่จะได้ยันขึ้นยันลง แม่คิดแล้ว คิดสะระตะแล้ว แม่ก้นตี้ดินนี่ดีกว่าแม่ก้นในซีเมนต์ในบ้านใจ้ก่อ
ก็ต้องกัน
ฮะ
มันก็ต้องกัน
แต่มัน บ้านเฮามันบ่พอ มันอยู่กับคนละห้องละห้อง <laughs> ถ้าตี้แม่ไปตี้อัน กายภาพบำบัดนะ แม่ลุกขึ้นตี้วอล์กเกอร์นะหนู ออด เปิ้นประกบแม่สองคนก่อนนะ คนละข้างนะ เปิ้นบ่หื้อทำคนเดียว มาดาม เนี่ย ถ้าจะเอาหมาใหม่นะ น้องพลมาอ้างเหรอ ถ้าหมู่นี้บ่อยู่แล้วจะเอาหมาใหม่ ต้องเปลี่ยนเวรกั๋นเนอะ ใผจะเก็บขี้ เจ๊ามาต้องเก็บขี้ ต้องเปลี่ยน
มันเก็บขี้ก่อนนะ
มันไปขี้ตางปู๊น
มันเก็บในบริเวณ
อ๋อ บ่าเดี่ยวนี้มันแก่ มันไปไก๋บ่ได้ไง มันก็ขี้แถวนี้ แต่ก่อนมันไปขี้ในป่าข้างตางปู๊น บ่าเดี่ยวนี้เปิ้นแก่กั๋นละ
เจ๊าอะ แขกจะมาละ
คนเฒ่า
ซักผงซักผ้า เขานู่นเขานี่ เขากวาด กวาด กวาด
อันวันนี้เอาแม่ไปอันแอ่วสักหน่อยก็ได้เหรอ เพราะน้องพลคนเดียวมันเอาบ่ได้ เหรอ
ไปแมคโครด้วยกั๋นกะ
ฮะ
ไปแมคโครด้วยกั๋นกะ
เข้าไปแอ่วอัน เข้าไปอัน เอาตี๋นแจ้น่ะ น้ำฮ้อน สันก๋ำแปงนี่บ่ได้
เออ ต้องไปสันก๋ำแปง ไปแถวสะเมิงปู๊นกะ สันก๋ำแปงเคยไปมาหลายตี้แล้วเนาะ เอาไปนี่เสียสะเมิงมัน
แต่เวลาแม่ก็กึ๊ดว่าถ้าเวลาจุ่มแล้ว แม่ต้องเอาเช็ดแอลกอฮอล์เนาะ
ก็เรื่องธรรมดากะ
น้ำฮ้อน น้ำพุฮ้อนสะเมิงมีกะ
บ่มี แต่น้ำพุฮ้อน ที่ปู๊นเฮาไปมาเมิง มาหลาย
แต่เนี่ยได้อะ ใจ๋แม่มันก็กึ๊ดใก้ๆ น่ะ ฮ้องมันลุกแหละ
ไปสะเมิงไปปู๊นไปนี่
จะไปเจ๊าๆ ฮ้องมันลุกเนาะ
ก็ไปแม่ไปแอ่วแม่ไปอยู่นี่